สวัสดีครับเพื่อนๆแปลงนี้ ประมาณ 10 ไร่ครับ มียูคาเพิ่งตัดไป ผมก็มาจุดไฟแล้วก็ทำความสะอาด ตอนนี้ก็ยูคาก็กำลังแตกหน่อขึ้นมาครับ ผมกะจะ โละตอออกครับ เดี๋ยว สูงขึ้นมาอีกสักประมาณ1ศอก ผมก็จะ ฉีดยาฆ่าหญ้าฉีดยาฆ่าตอนะครับ โดยใช้ยาฆ่าหญ้ามาฉีดฆ่าตอ แล้วก็จะปลูก ระหว่างแถวเนี่ยครับ ปลูกไป ปลูกชิดๆกับแถวเดิมเพื่อที่ว่ารถไถจะได้ไถได้ นี่ก็ไปจองกล้าไว้แล้วครับ กำหนดปลูกก็ประมาณไปปลายเดือนพฤษภาครับ ทีนี้ก็ระหว่างนี้ก็รอฝนด้วย แล้วก็ รอฆ่าตอด้วย เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาครับ ปลูกยูคาทิ้งไว้ก็ถือเป็นมีรายได้ครับ เราไม่ค่อยมีเวลา นี่ก็เป็นตอเก่าที่ตัดสูงสูงหน่อยครับ นี่ก็จะลำบากในการฆ่าตอหน่อย นี่ครับ แปลงนี้ก็ตัดมาประมาณ5 ถึง 6 รอบได้ครับจำได้ไม่แน่นอนก็ไม่ต่ำกว่า 5 ครั้งแน่นอนครับ ครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิป เดี๋ยวขั้นตอนการปลูก วิธีการปลูกเดี๋ยวผมจะอัปเดตตอนที่ปลูกอีกทีนึงครับสำหรับแปลงนี้ครับขอบคุณมากครับ